Say hi สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ TK WorldTalk คุยรอบโลก คุยรอบโลกวันนี้ TK จะพาเพื่อนๆ มาดูความมุ่งมั่น ความพยายาม จนทำให้สาวน้อยวัยเพียง 19 ปีคนนี้ ประสบความสำเร็จกับการบินรอบโลกครับ จนถูกบันทึกลงใน Guinness World Record กับความเป็นที่สุดของโลก สาวน้อยคนเก่งคนนี้คือ ซาร่า รัตเทอร์ฟอร์ด วัย 19 ปี เธอเกิดเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2002 นักบินสัญชาติเบลเยียมและอังกฤษ เธอมีน้องชายหนึ่งคน พ่อของซาร่า แซม รัตเทอร์ฟอร์ด คือนักบินมืออาชีพชาวอังกฤษ และแม่ของซาร่า เบียทริส เดอะสเมธ เป็นทนายความและนักบินสันทนาการชาวเบลเยียม ซาร่าสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมปลาย สาขาคณิตศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ และฟิสิกส์ ที่โรงเรียนเซนต์วิตตันในเมืองวินเชสเตอร์ มลรัฐแฮมเชียร์ ประเทศอังกฤษ การบินอยู่ในสายเลือดของซาร่า เนื่องจากทั้งพ่อและแม่ของเธอเป็นนักบิน และเธอเดินทางด้วยเครื่องบินขนาดเล็กกับพ่อของเธอตั้งแต่อายุ 6 ขวบ ตอนอายุ 14 ปี เธอเริ่มฝึกเพื่อเป็นนักบิน และได้รับใบอนุญาตนักบินในปี 2020 ซาร่ามีใบอนุญาตนักบินส่วนตัวของ FAA และสหราชอาณาจักร รวมทั้งใบอนุญาตเครื่องบินไมโครไลน์ของสโลวาเกียและฝรั่งเศส รวมถึงเป็นสมาชิกของบริษัท Honorable Company of Air Pilot มาตั้งแต่ปี 2019 เมื่อซาร่าเริ่มบินด้วยตัวเอง ในไม่ช้าความฝันที่จะบินไปรอบโลกก็ผุดขึ้นมาในหัวของเธอ และแล้วซาร่าก็ได้ทำตามความฝันที่จะออกเดินทางบินเดี่ยวรอบโลก ในวันที่ 18 สิงหาคม 2021 เป็นวันที่เธอเริ่มออกเดินทางจากสนามบินคอทริกเวเวเกม ประเทศเบลเยียม ซาร่าใช้เวลาประมาณ 5 เดือน หรือ 155 วัน ในการบินเดี่ยวรอบโลกได้สำเร็จ ระหว่างทางที่ซาร่าได้ออกผจญภัย ในการบินเดี่ยวรอบโลกครั้งนี้ เธอกล่าวด้วยความภาคภูมิใจว่า เธอได้รับประสบการณ์ที่ตื่นเต้นมากๆ มากพอกับความหวาดกลัว เธอได้ผจญภัยไปกับทุนดราที่กลายเป็นน้ำแข็งในไซบีเรีย ไปจนถึงเจอไต้ฝุ่นในฟิลิปปินส์ และความงามอันน่าทึ่งของทะเลทรายอาหรับ และในซาอุดิอาระเบีย ซึ่งเธอได้รับการต้อนรับจากเจ้าชายซาอุดิอาระเบีย และอดีตนักบินและนักบินอวกาศอย่างมีเกียรติ มีอยู่ครั้งหนึ่ง เครื่องบินไมโครไลท์ชาร์กหนึ่งที่นั่งของซาร่าเต็มไปด้วยกลิ่นไหม้ของไฟป่าในแคลิฟอร์เนีย เธอบินอย่างโดดเดี่ยวเหนือทะเล และพื้นที่ป่าเขาอันรกร้าง ไม่มีผู้คนหรือหน่วยกู้ภัยใดๆ ที่อาจช่วยเธอได้ หากเกิดอะไรขึ้นกับเธอ เธอต้องอยู่เพียงลำพังในหมู่บ้านเล็กๆ ในไซบีเรียเป็นเวลาหลายสัปดาห์ โดยแทบไม่ได้ติดต่อกับครอบครัวของเธอหรือโลกภายนอกเลย ในการเดินทางกว่า 32,311 ไมล์ เธอแวะพักใน 5 ทวีป และไปเยือนกว่า 41 ประเทศ เที่ยวบินของซาร่า เธอรับมือกับสภาพอากาศที่หนาวเย็นในประเทศรัสเซีย ในวันหนึ่ง ซาร่าตั้งใจที่จะหยุดพักในประเทศจีน แต่เนื่องจากข้อจำกัดด้านโควิด-19 ที่เข้มงวดของประเทศจีน เธอจึงถูกบังคับให้บินเบี่ยงเหนือทะเลญี่ปุ่น และบินไปเกาหลีใต้แทน ระหว่างเที่ยวบิน 6 ชั่วโมง เธอมีปัญหาในการติดต่อกับผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศในกรุงโซล และเธอขอความช่วยเหลือจากนักบินพาณิชย์ของ KLM ซึ่งส่งต่อข้อความของเธอไปยังการควบคุมการจราจรทางอากาศ และช่วยเธอค้นหาความถี่ที่ถูกต้อง ทุกสถานการณ์ที่ซาร่าเจอช่างท้าทายเธอ และหลายๆเหตุการณ์ก็เสี่ยงต่ออันตรายเป็นอย่างมาก แต่ในที่สุดซาร่าก็ได้ฝ่าฟันจนผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอมุ่งมั่นตั้งใจทำได้ เธอสิ้นสุดการบินเดี่ยวรอบโลก และลงแตะพื้นดินสนามบินคอทริกเวเวเกม ประเทศเบลเยียม ในวันที่ 20 มกราคม 2022 และชื่อของซาร่า รัตฟอร์ด หญิงสาววัย 19 ปี ก็ได้ถูกบันทึกลงใน Guinness World Record โดยสร้างสถิติโลกในฐานะผู้หญิงที่อายุน้อยที่สุดในโลกที่บินเดี่ยวรอบโลก เธอได้ทำลายสถิติ 2 รายการคือ 1. สถิติการเป็นผู้หญิงคนแรกที่บินเดี่ยวรอบโลกโดยเครื่องบินไมโครไลท์หรือเครื่องบินเบา และ 2. สถิติการเป็นผู้หญิงคนแรกที่บินเดี่ยวรอบโลกด้วยเครื่องบิน aircraft หรือเครื่องบินเครื่องยนต์เดียว ซาร่าได้ทำลายสถิติของนักบินหญิงชาวอเมริกัน ชัสตาเวส ผู้ซึ่งเคยทำสถิติไว้ในปี 2017 ขณะที่ชัสตาอายุ 30 ปี และต่อจากนี้ไปเป้าหมายใหม่ที่สำคัญของซาร่าคือ เธอต้องการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น การสนับสนุนให้เด็กผู้หญิงและหญิงสาวไล่ตามความฝัน และส่งเสริมอาชีพด้านการบิน รวมไปถึงสนับสนุนการเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องกับ STEM หรือในด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ คณิตศาสตร์ สาขาการเรียนรู้ที่มักมองว่าเป็นสาขาที่เหมาะกับผู้ชายเท่านั้น ซึ่งซาร่าเป็นหนึ่งแรงผลักดันให้เด็กผู้หญิงได้เรียนรู้ในด้าน STEM มากขึ้น โดยมองข้ามช่องว่างเรื่องเพศ เพราะสำหรับธุรกิจการบินมีเพียง 5% ของนักบินเชิงพาณิชย์ และ 15% ของนักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์เท่านั้นที่เป็นผู้หญิง ซึ่งเป็นจำนวนที่น้อยมากหากเทียบกับผู้ชาย และในเดือนกันยายน 2022 นี้ ซาร่าหวังว่าจะได้ไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยในสหราชอาณาจักร หรือในสหรัฐอเมริกา เพื่อเรียนในด้านสาขาวิศวกรรมไฟฟ้าฮะ TK ขอยกย่องชื่นชมกับซาร่า รัสฟอร์ด สาวน้อยวัย 19 ปีคนนี้นะฮะ ที่เธอสร้างความฝันด้วยสองมือของเธอเอง จนประสบความสำเร็จฮะ รวมทั้งยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กผู้หญิงอีกหลายๆคน ให้ก้าวผ่านเรื่องเพศ ไม่ว่าชายหรือหญิง ย่อมมีความเท่าเทียมกัน และ TK เชื่อว่าผู้หญิงบนโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ หากพวกเธอตั้งใจที่จะทำมัน ขอเป็นกำลังใจให้ผู้หญิงทุกๆคนเดินตามสิ่งที่ตัวเองชอบ และเดินตามความฝันของตัวเอง ให้ประสบความสำเร็จกันทุกคนนะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามสาวน้อยซาร่า รัตฟอร์ด ได้ที่ Instagram Facebook และ Twitter ส่วนตัวของเธอได้ TK ได้ลงไว้ให้เพื่อนๆแล้วนะฮะ รวมไปถึงเว็บไซต์ส่วนตัวของเธอ Fly Solo ที่จะได้รู้จักตัวตนของซาร่าได้มากยิ่งขึ้น และความเคลื่อนไหวกับกิจกรรมต่างๆ ที่เธอได้ทำอย่างใกล้ชิดครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้ สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ใต้คลิปเลยนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า Have a good day. บ๊ายบายครับ